มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหาคำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมายในความสุขที่หลากหลายเพียงแค่เราเข้าใจและนั่นคือสุขแท้จริง
คุณหมอแดงครับแค่หนังสือเล่มเดียวเนี่ยนะครับจะทำให้คนไทยป่วยน้อยลงได้จริงๆเหรอครับ
ได้ดีครับแน่นอนนะ
ครับผม ทำยังไงฮะ
บอกต่อนะบอกต่อให้คนได้เข้าใจรู้เรื่องไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับเราก็จะเมื่อคนบอกต่อปั๊บก็มีความรู้ความรู้ปั๊บเขาก็ต้องไปไม่ต้องไปกินยาใช้ดำเนินชีวิตธรรมชาติ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีการที่จะเป็นคุณหมอที่ดูแลตัวเองได้ยังไงคะ
ทุกคนเป็นหมออยู่แล้วเนาะทุกคนเราเป็นหมออยู่แล้วหมอที่เก่งสุดคือตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
เนาะเราจะไม่ต้องพึ่งใครมากถ้าหากว่าเราเสียเวลากับการได้ศึกษาหาความรู้
ครับ
นะหาประสบการณ์เราจะเป็นหมอที่ดีของตัวเราเอง
ก็คือว่าหาความรู้ใส่ตัวอยู่เสมอ
ใช่
นะครับแล้ว
มันหาความรู้
ครับ
เรารู้เรื่องอื่นมากมายเลยนะเรียกว่า
ครับ
สนใจเรื่องอื่นๆแต่เราไม่เคยสนใจเรื่องของตัวเราเอง
ครับ เห็นเมื่อกี้คุณหมอพูดว่าต้องรับฟังสัญญาณเตือนภัยจากร่างกายด้วยใช่ไหมฮะ
สัญญาณนะเรื่องเตือนภัยเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันจะพูดไม่ได้บอกแล้วนะแต่มันสามารถส่งซิกส่งสัญญาณส่งข้อมูลมาให้เรารู้
ครับ ครับ
เราต้องจูนขึ้นนะจูนขึ้นให้ติดนะรับรู้สัญญาณนี้ให้ดี
ครับผม
เราจะเอาความรู้นะมาแก้ไข ชีวิตเราได้
ครับผม
สรุปแล้วคือเราสังเกตสัญญาณเตือนภัยของร่างกายเราเองแล้วก็หาความรู้เพื่อจะมารักษาเราเองได้
ครับ ครับผม
ใช่ใช่
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับวีและพี่นัทนะคะในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นพร้อมสาระเรื่องสุขภาพดีที่จะทำให้คุณยกมือได้สุดแขนค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะไปรู้จักกับประโยชน์ของข้าวกล้องค่ะว่าคืออะไร
แล้วพอได้ข้าวเปลือกมาแล้วทำไงต่อคะ
มันจะ ต่อเนื่องเป็นข้าวกล้องได้ยังไงฮะ
ใช่ส่วนประกอบของรำก็จะอุดมไปด้วยสารอาหาร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กธาตุสังกะสีทองแดงวิตามินบี
อืม ครับ มันเยอะมากเลยนะครับ
โอ้ยมันคือวิตามินทั้งหมดที่ร่างกายเราต้องการเลยนะ
ทำให้พี่ไม่เข้าใจว่าแล้วเขาจะขัดออกทำไมเนี่ย
ข้าวที่เป็นข้าวกล้องของข้าวสินเหล็ก
อืม ครับ
ข้าวขัดเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคโลหิตจางข้าวกล้องเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
ครับผม ข้าวกล้อง และสารอาหารที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีวิธีทดสอบหรือเปล่าครับ
มีค่ะเรามีพร้อมนะคะ
ครับ
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น